สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับน้ำหนึ่งรถสวยคัดเกรดค่ะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะคะ เกียร์ออโต้ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ น้ำหนึ่งมาพร้อมกับรถที่การันตีในส่วนของโครงสร้างนะคะ ตัวเครื่องตัวถังเดิม ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายคันนี้ไม่มีกลับสีมาด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกท่านได้รับชมคันนี้รอบๆคันเลยนะคะ กับ Toyota Corolla Altis 1.6G นะคะ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมก่อน Minor Change เนาะเป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียม 3 เส้นโลโก้อยู่ตรงกลางค่ะ ไฟนะคะ ได้เป็นไฟ multi-reflector ไส้ไฟไฮโดรเจน มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้โฉมนี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ราคาผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ ราคา ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ราคาตั้งขายที่ 359,000 บาทนะคะคันนี้นะคะก็สภาพสวยมากๆค่ะนะคะรถทุกคันนะคะน้ำหนึ่งคัดเกรดมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ก็เข้ามารับชมกันได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะ แต่ว่าคันนี้รถคันนี้นะคะอยู่เสรีไทย 95 นะคะ เพชรยนต์อีกสาขาหนึ่งที่ติดถนนเลยนะคะมาดูในส่วนของแม็กแล้วก็ยางกันบ้างยางปี 2020 นะคะแม็กขอบ 16 นิ้วแม็กเดิมจากโรงงานแม็กอลลอย 5 รูนะคะ แม็กเดิมๆเลยนะคะเอามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะคันนี้นะคะก็มี Duo VVTi นะตัวเครื่องนะคะ สัญลักษณ์ตัวเครื่องอยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกับซุ้มแก้มค่ะนะคะคันนี้ได้ด้านข้างนะคะ สภาพสวยเหลี่ยมคมเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ มาดูภายในกันบ้างค่ะคันนี้นะคะได้เป็นกระจกเดิมรอบคันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยนะคะได้ถุงลมนิรภัย 2 ใบได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัย power multi function ค่ะนะคะ มีฟังก์ชันอยู่ตรงด้านซ้ายนะคะ เพิ่มปรับเสียงนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยคันนี้ระยะทางการใช้งานที่ 233,000 กิโลกว่าๆรถ 10 ปีแล้วนะคะก็ถือว่าโอเคค่ะ ระยะทาง เหมาะสมนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นแอร์นะคะเป็นหมุนอนาล็อกนะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะสตาร์ทรถให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเสียงเครื่องไปนะคะ แล้วก็ดูหน้าปัดกันดีกว่า นี่ ก็หน้าปัดก็คือมองสว่างเนาะก็คือโอเคมองเห็นได้ง่าย มาดูข้อมูลรถกันบ้างค่ะ คันนี้ราคาตั้งขาย 359,000 Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2014 เนาะก็ลำดับเจ้าของนะคะเพชรยนต์เป็นลำดับที่ 4 นะคะ ลูกค้าก็อันนี้คือเป็นลำดับที่ 4 ก็คือเป็นเพชรยนต์นะคะ แล้วก็ลูกค้าคันนี้นะคะ รู้สึกว่าลูกค้าน่าจะเป็นลำดับที่ 3 ถ้าเป็นคนขับเป็นคนขับที่2อันที่1จะเป็น ที่น้ำหนึ่งดูมานะคะจะเป็นในส่วนของธนาคาร นะคะในส่วนของธนาคาร นี่เดี๋ยวน้ำหนึ่งดู ในส่วนของข้อมูลรถนะคะ ใช่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นผู้ชายขับ อ่ะนะคะ คันนี้เป็นรถบ้านนะคันนี้เป็นรถบ้าน กระจกมองหลังมีตัวตัดแสงค่ะในส่วนของ ที่บังแดดนะคะก็มีกระจกก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะมีไฟตรงที่บังแดดด้วยนะคะ มีไฟตรงที่บังแดดด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองเปิดไฟดูก่อนไฟติดไหมอ่ะไฟติดนะคะ อ่ะมาดูถัดไปค่ะไฟอ่านแผนที่อยู่ด้านหน้านะคะมีไฟอยู่ตรงกลางห้องผู้โดยสารคันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มนะคะจัดยอดได้เต็มเลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 บาท ผ่อนยาวๆได้ถึง84งวดเลยนะคะในส่วนของรอยอาร์คเดิมๆเลยนี่เห็นได้ชัดเลยนะคะไม่มีชนหนักชนด้านข้างมานะคะข้างนี้ไม่ได้โดนมานะสภาพสวยสมบูรณ์ก่อนถึงมือลูกค้าเดี๋ยวน้ำหนึ่งปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะมีแผ่นยางรองนะคะให้เรียบร้อยกระจกด้านข้างนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้าที่เปิดด้านในนะคะเป็นโครเมียมด้วยนะคะมาดูถัดไปกันบ้างค่ะมาดูด้านหลังของผู้โดยสารกันบ้างนะคะคันนี้นะคะก็ที่ใส่เอกสารจะอยู่ด้านหลังของผู้โดยสารตอนหน้านะคะได้เป็นเบาะหนังในเรื่องของความปลอดภัยถุงลมนิรภัย2ใบแผ่นยางรองเรียบร้อย นี่นะคะสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะในส่วนของขอบประตูนะคะก็ได้เหลี่ยมคมไม่มีบิดเบี้ยวสามารถเข้ามาดูรถคันนี้ได้นะคะบอกเลยว่ารถเราสวยทุกคันมี รถมากกว่า350คัน หรือว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะคะอยากดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมสามารถ add ไลน์มาได้ที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะมาดูในส่วนของด้านท้ายคันนี้กันบ้างค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเดี๋ยวไปดูห้องเก็บสัมภาระก่อนละกันเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูท้ายอีกทีหนึ่งเนาะมาดูตรงนี้ ในส่วนของยางอะไหล่เดี๋ยวน้ำหนึ่งใส่ยางอะไหล่ให้นะคะไม่ต้องกังวลไปนะมียางอะไหล่นะอันนี้มีแม่แรงให้เดี๋ยวอุปกรณ์เครื่องมือใส่ให้ครบเลยนะคะก่อนที่จะถึงมือลูกค้าจะมียางอะไหล่มีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรง อันนี้ก็เป็นซีลซิลิโคนนะคะ นี่ นะคะ สภาพสวย สวยเลยนะคะเอามาดูคานด้านหลังกันบ้าง เดิมๆค่ะการันตีรับประกันนะคะการันตีเลยนะคะนี่ไม่ได้โดนถอดมานะคะ310ตรงนี้นะคะไม่ได้โดนถอดมาอันนี้ก็จะมีรอยถลอกบ้างเล็กน้อยเนาะ ก็ไม่ถูกไขนะคะคันนี้ไฟท้ายเดิมค่ะเป็นไทยโคอิโตะไฟเดิมแท้จากโรงงานนะคะร่องน้ำข้างนี้เป็นไฟเดิมแท้จากโรงงานค่ะ ไฟไม่ได้โดนมานะคะเป็น ตานี้เลย สภาพสวยค่ะนะคะ ซีลซิลิโคนนี่เลยเห็นไหม นะคะ ไฟแท้ ไฟเดิมแท้จากโรงงาน ไทโคอิโตะ อ่ะ นี่ ให้ดูด้านหลังนะคะ ท้ายสวยๆเลย มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ 2 จุดนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ถอยเนาะ เซ็นเซอร์กะระยะ มีไฟทับทิม เนี่ยค่ะ สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้ Toyota Corolla Altis นะคะอะไหล่หาง่าย ก็ค่า maintenance ก็ราคาก็ไม่แพงด้วย นี่ ฝั่งนี้ชัดแจ๋วเลย อ่ะ มาดูรอยอาร์คฝั่งนี้กันบ้าง ฝั่งนี้โดนมาไหมไม่โดนค่ะ มีรอยอาร์คให้นะคะ ก็ อันนี้ก็คือ รอยอาร์คเดิมๆ รอยเมื่อกี้เป็นรอยหุ่นยนต์จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นรอยหุ่นยนต์จากโรงงาน ต่อให้โดนชนมานะคะ รอยตรงนี้ ก็ไม่เขาก็ไม่สามารถทำได้เนาะ อ่ะอันนี้ก็กระจกเดิมรอบคันค่ะ กระจกเดิมๆรอบคันเลยนะคะ นี่สภาพสวย อันนี้ใบอะไรเนาะ โอเค อ่ะ เนี่ยค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 0954864565 ติดต่อน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง เรามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ เครื่อง Duo VVTi นะคะ 4 สูบ 16 วาล์วก่อนถึงมือลูกค้าน้ำหนึ่งจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เป็นถ่ายของเหลวยกเว้นน้ำมันเกียร์นะคะ เบ้าโช้คนะคะเนี่ยค่ะ รอยอาร์คเดิมๆ สภาพสวยค่ะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังการันตีค่ะ ฟรีพรบภาษีนะคะ ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะอันนี้มาดูคานด้านหน้า คานหม้อน้ำสภาพสวยมากๆ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ add ไลน์มาได้เลย ไฟหน้าดูไฟหน้าซิไฟหน้าเดิมไหมนะคะไทโคอิโตะไฟหน้าเดิมๆเลยนะคะคันนี้ อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ ไม่มีของเหลวไหลเยิ้มออกมานะคะ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลย ใครสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะซีลซิลิโคนคันนี้ไม่ได้มีแผ่นยางรองให้นะคะ ไม่ได้มีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงให้ อันนี้สติ๊กเกอร์ นะแล้วก็มอกนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวดูแลให้นะคะ อันนี้ซีลซิลิโคน เนี่ยค่ะ มีรอยเล็บจิกกันเต็มเลย เดิมๆค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ ก็อาจคันนี้ฝากระโปรงอาจจะมีการเก็บรายละเอียดมาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่มีชนหนักถึงคานหม้อน้ำหรือคานด้านหน้าแน่นอนนี้รับประกันการันตีได้เลย เอาละค่ะนะคะคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 359,000 บาทนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะ กับ Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 นะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ฟรีพรบภาษีฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปี มีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งรถสไลด์ มีรถมากกว่า 350 คัน ใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะแล้วค่ะคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ